นี่ถึงบ้านแล้วนะคะ เราจะมาโชว์ของที่เราซื้อมา นี่ค่ะ อันนี้เป็นชุดของปลาท่องโกยักษ์นะคะ ปลาท่องโก แม่แม่ซื้อปลาท่องโกยักษ์มาด้วยตัวใหญ่มาก นี่ นี่คือปลาท่องโกยักษ์ โอ้ย มีสามชิ้นนะคะ คนละชิ้น สามชิ้น แล้วก็อันนี้คือใบเตย อันนี้นมข้น ลองชิมดีกว่า แม่แม่จะลองชิมนะ อืมฟ้าร้อง ครับ อะไรนะ
ไปทางอีกหยดเมื่อกี้
เสียงฟ้าร้อง เมฆมา มาชิมแล้ว
นึกว่าใครทำอีกหยด
เมฆมาชิมปลาท่องโกยักษ์
เบอร์เกอร์ฉันล่ะ
เบอร์เกอร์ของเมฆ
โอ้ฉันอยากกิน
อืม แม่นี่คือปลาท่องโกยักษ์
อุ้ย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 
นี่คือปลาท่องโกยักษ์ เอาหน้ามาเทียบเด็ดเมฆมาตรงนี้ดิ
มี มีไส้อะไรนะ
ไม่เนี่ยจิ้ม
จิ้ม
อืมอันนี้ จิ้มนม
อยากกินอันนี้
นมไง นมข้น อร่อยปะ
อร่อย
อืมแม่ปกติมันไม่ตัวใหญ่เท่านี้นะ
ทำไมมันจะได้ตัวนี้เหรอ
ปกติมันตัวเล็ก อันนี้คือแบบใหญ่มาก จัมโบ้ เดี๋ยวให้พ่อลองชิม
ไม่เอานมข้นไม่เอานมข้นเอาสังขยานะหยด
เอ้า อืม เออช่วยใช้ให้หน่อย อืม แม่มากินอีกคำหนึ่ง
แม่จะมีอะไรกินไหมเนี่ย ไม่ซื้อ
ของแม่มีเบอร์เกอร์
อีแป๊กก็ไม่ได้ซื้ออันนั้นมาสติ๊กเรนโบว์
อ่ะ อืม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 แม่ อันนี้คือเบอร์เกอร์ของแม่
ไหนทำไม
ของแม่ อืม เบอร์เกอร์ของแม่แม่เพิ่ม
ชิด
ไข่ดาวเบคอนมาด้วย อืม อันนี้คือเบอร์เกอร์ทำสดใหม่เลยนะ นั่งกินตรงนี้ปะ กินข้างบนเหรอ
บน
อ่ะ ให้แม่ถือขึ้นไป
อืมใช่อะไรไม่ต้องไม่ไม่ร้อน
อ่ะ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  แม่ อ่ะมามือลองข้างล่างไป ไปละ ปลาท่องโกที่กินเมื่อกี้ก็คือโกนักบินนะคะ ปลาท่องโกพรีเมียมกรอบนอกนุ่มในไร้แอมโมเนีย อร่อยมากจริงๆ หมดแล้วค่ะ อันนี้คือเครป อาจจะลองชิมเครป อืม อืม อร่อยมาก หน้าฝอยทอง นูเทลล่า แล้วก็อัลมอนด์ อืม อร่อย อร่อยทุกอย่างเลย ราคาแพงแต่อร่อย อันนี้เจ็ดสิบบาท อันนี้ปลาท่องโกชุดละหกสิบ อืม อร่อยมาก อืม อร่อยมาก ชิมปะ ให้พ่อแม่ชิม <laughs> อืม อร่อย อืม อร่อยมาก อร่อยตรงฝอยทอง ฝอยทองอร่อยมาก เข้ากัน กับ อัลมอนด์ อัลมอนด์มันจะมันๆ อืม อร่อยมาก อืม อร่อย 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 อุ๊ย อันนี้คือโยเกิร์ต สองขวดใหญ่ เอาไว้เทให้แม่กิน พ่อจะกินด้วยป่ะ พ่อชอบบอกว่าอะไรเล็กก็ให้ลูก ก็เลยต้องถามพ่อด้วย พ่อเอาอันนี้ไปแล้วกัน ต้องถามพ่อด้วย นี่เดี๋ยวเราจะมาชิมกัน ส่วนโยเกิร์ตที่ชิมเมื่อกี้นี้นะคะ ก็คือของยี่ห้อนี้ค่ะ The Cheese Baron The Cheese Baron รสชาติจะออกเค็มนิดนึง เปรี้ยวหน่อยๆอืม เปิดไม่ออก เปิดให้หน่อยไหนโยเกิร์ต อ้าว นี่คือโยเกิร์ตเหรอ อ๋อ แบบดูด เออ เท่าไหร่นะ อันนี้ร้อยห้าสิบใช่ป่ะ ร้อยห้าสิบบาท ร้อยห้าสิบบาท อืม มันเปรี้ยวอ่ะ คือมันไม่เหมือน มันไม่เหมือนที่เคยกิน มันจะออกหวานๆหน่อย ชิมดิ ไม่ชิม